คุณเคยฝันแบบเดิมซ้ำๆไหม ฝันถึงใครบางคนที่เป็นรักแรก ผมเจอเขาในฤดูหนาวที่อบอุ่นที่สุด
Recurring Dreams อาการฝันซ้ำๆ เพลงพอจะบอกหมอได้ไหม ว่าก่อนที่เพลงจะฝันแบบนี้ เพลงทำอะไรอยู่ หรือว่าไปเจออะไรมา
ใช่ มีบางอย่างกระตุ้นความทรงจำของผม
กลับมาแล้วเหรอบทเพลง เราเจอกันได้ไหม
มึงบ้าปะเนี่ย กับคนที่มึงไม่รู้จักด้วยซ้ำ
เชี่ย ผมแทนคุณ คนรักของคุณไง
คนรักของผมเหรอ ผมจำไม่ได้
ตำรวจเจอศพอีกหนึ่งศพที่ถูกฆ่าแบบเดียวกัน
เหยื่อ2รายที่ถูกพบในกระเป๋าเดินทาง คดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องค่ะ
แปลว่าคุณรู้อยู่แล้วใช่ปะว่าฆาตกรเป็นใคร
นี่คุณตำรวจสงสัยผมเหรอครับ
ภาษากายปกติมีความกังวลอยู่บ้าง แต่อยู่ในระดับปกติ คุณอ่านภาษากายผม
คุณอาจจะอยากปกป้องเขาเพราะว่าเรื่องส่วนตัวหรือเปล่า
แผนมันคืออะไรวะ
กูก็จะทำให้เขาไว้ใจ แล้วก็ล้วงความลับจากเขาไง
เพิ่งรู้ว่าแทนคุณแพ้ถั่วนิดหน่อย กินแล้วจะอ้วก
สูตรบ้านผมต้องกินชาพัมคุกกี้ครับ
ผมก็เพิ่งได้ค้นพบชีวิตใหม่หลังจากได้เจอคุณนะ
กูจะหาคำตอบให้มึงเอง ว่าแม่งเข้ามาทำดีกับมึงเพราะอะไร
กูมีอะไรให้เขาหลอกใช้วะ แล้วตอนนี้มีแค่เขาคนเดียวด้วยซ้ำที่คอยปกป้องกู แล้วก็ช่วยกูตามหาเรื่องความทรงจำ
พี่รู้ดีว่าพี่กำลังทำอะไรอยู่ และพี่ก็รักเพลงจริง
เฮ้ย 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 นี่ผม แทนคุณ คนรักของคุณ อย่าทิ้งผมไปไหนอีกนะ
ใช่ไหมคือรักที่รอ นี่ใช่ไหมคือคนที่ตามหาผ่านคืนนั้น เฝ้ารอเวลา และพาให้เราพบกัน คำว่ารักที่เป็นหนึ่งความฝันเธอคือใครคนนั้นคือคำว่ารักที่หายไป Oh give my
เขาคือเมโลดี้ตัวสุดท้าย ที่ทำให้ผมกลายเป็นบทเพลง
ติดตามชม ความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบ Melody of Secrets ทุกวันศุกร์เริ่มตอนแรก 5 ธันวาคมนี้ เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 และเวลา 4 ทุ่มครึ่งทางวิว